สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่สันติในเสียง วันนี้ผมอยากจะชวนทุกท่านมาฟังพุทธสุภาษิตสั้นๆ ที่สามารถเปลี่ยนวิธีคิด และเพิ่มพลังใจในชีวิตประจำวันได้ครับ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ แปลว่า คนเราล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร คำสอนนี้เตือนใจเราว่า ทุกปัญหาทุกความเหน็ดเหนื่อยที่เราเจอในชีวิต จะไม่อยู่กับเราตลอดไป ถ้าเรามีความเพียร ความพยายามอย่างต่อเนื่อง ปัญหาก็เหมือนก้อนหินใหญ่ ที่เราค่อยๆ กลิ้งออกไปทีละน้อย สุดท้ายทางเดินก็จะโล่งและเดินต่อไปได้ ในชีวิตประจำวัน บางครั้งเราเจอเรื่องยากจนอยากถอดใจ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเรียน หรือแม้แต่การรักษาสุขภาพ ถ้าเราท้อกลางทาง ความสำเร็จก็จะไม่เกิด แต่ถ้าเรายืนหยัด แม้จะช้า แต่เราก็ก้าวไปถึงเป้าหมายแน่นอน นี่คือข้อคิดจากพุทธสุภาษิตที่สอนเราว่า เพียรเถิด แล้วความทุกข์จะคลายไปเอง ขอให้ทุกท่านมีพลังใจ เดินต่อบนเส้นทางชีวิตนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามสันติในเสียง เพื่อไม่พลาดข้อธรรมสั้นๆ ที่จะเติมพลังใจให้ท่านในทุกๆวัน